สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็น New Love สำหรับคนโสดราศีกุมภ์ ประจำเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันยี่สิบ New Love หัวข้อนี้สำหรับคุณคนโสด ใครกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ หัวข้อนี้สำหรับคนโสดที่ไม่มีใครนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ แต่ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณเสมอ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง Facebook Instagram รวมถึงวันที่ประจำราศี ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไปให้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy โดยรวม New Love กันหน่อยว่าคุณกำลังจะได้พบเจอใคร ใครจะมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณราศีกุมภ์ค่ะ ขอทราบ Energy New Love ราศีกุมภ์ค่ะ ขอทราบ Energy New Love ราศีกุมภ์ ว้าว อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ และธาตุน้ำ คนคนนี้เต็มไปด้วย passion จริงๆนะ รักครั้งใหม่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินธาตุน้ำและธาตุลมได้ค่ะ เป็นคนที่ซีเรียสในความสัมพันธ์มากๆเลย เหมือนกับประมาณว่าพอเวลาที่เขาเห็นคุณแล้วเขารู้สึกชอบคุณน่ะนะคะ ตั้งแต่แรกที่เห็น เป็นคนทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์ เพราะ energy เป็น Six of Wheel แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ อ่อนโยนนะคะ ใจบุญสุนทานอะไรประมาณนี้ชอบช่วยเหลือผู้คนอาจจะทำงานด้านการกุศลเกี่ยวเนื่องกันก็เป็นไปได้ มีเกณฑ์การเดินทางได้พบเจอกัน บางท่านถ้ามีคนคุยในเวลานี้อาจมีเกณฑ์การเดินทางมาไปมาหาสู่กัน หรือว่าเดินทางมาหากันในช่วงเวลานับจากนี้นะคะ ทีนี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณมาอยู่ก่อนแล้วก็ได้ ซึ่งตัวคุณไม่รู้ เพราะเป็น Seven of Wheel และ King of Swords นะ อาจจะแอบชอบคุณมาก่อน แต่อาจจะมีเกณฑ์การได้เปิดเผยคุณได้รู้ใจนะคะ ในช่วงหนึ่งหรือสองเดือนนับจากนี้ก็เป็นไปได้ ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย ก็น่าที่จะเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็ คนคนนี้เหมือนกับ เขาชอบคุณตั้งแต่แรกเห็นเลย ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าเขาเป็นคนที่เวลาที่ชอบใครแล้วเนี่ยเขายินดีที่จะต่อสู้เพื่อที่จะมีคนคนนั้นไว้ในชีวิตยินดีที่จะต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์นะแต่คนคนนี้เป็นคนชอบทำมาหากินเป็นคนทำงานเก็บเงินเก่งนะเรื่องดราม่าเนี่ยไม่มีอยู่แล้วล่ะนะนายวอนออกมาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบ fighting ไม่ชอบถกเถียงกันด้วยเรื่องคำพูดหรืออะไรใดๆเลยก็ตาม King of Cups และ Knight of Cups คนคนนี้เหมือนกับเป็นรักในลักษณะที่พร้อมที่จะให้ แล้วก็พร้อมที่จะดูแล take care คุณนะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา The Sun มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณเยอะ มันเลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวายใจในตอนแรก หรืออาจจะตัวคุณเองนั่นแหละที่อายุน้อยกว่าเขาค่อนข้างมาก The Sun คนคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลก็ได้ คืออยู่กันคนละที่ต่างถิ่นต่างแดนมีความต่างกันเยอะ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือว่าต่างวัฒนธรรมก็เป็นไปได้นะ ต่างศาสนาด้วยก็เป็นไปได้อะไรประมาณนี้ คนคนนี้เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆ เป็นรักครั้งใหม่ Energy คือ new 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 จริงๆ เป็นรักครั้งใหม่ อาจจะเจอเขาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวก็คือ พอเจอปุ๊บเขาก็ออกตัวว่าจีบคุณเลยประมาณนี้ หรืออาจจะสลับกันถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะเจอผู้หญิงในลักษณะที่โอ้โหไม่ได้คนคนนี้ปล่อยผ่านไม่ได้แล้ว จะต้องมีเธอไว้ในชีวิตประมาณนี้นะคะ คนคนนี้เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะเคยผ่านขั้นตอนของความรักที่มันไม่แน่นอน ความรักที่มันเต็มไปด้วยความลังเลใจสงสัย แต่คนคนนี้ energy อย่างที่ปานบอกมันแตกต่างคุณอาจจะเจอเจอเคยเจอลักษณะที่โดนคนคนนั้น treat คุณในลักษณะเป็น option มาก่อน แต่คนคนนี้เขาดูแลคุณหรือว่าปฏิบัติต่อคุณแตกต่าง คือคุณเป็นหนึ่งเดียวของเขาตั้งแต่แรก และเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิต Eight of Wands มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้พบเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือได้เจอกันแล้วในช่วงเวลานี้ คือเป็นช่วงเวลาที่พูดคุยกันเยอะหน่อยในในโซเชียลมีเดียก็เป็นไปได้ Eight of Wands ยังหมายถึงว่าคุณอาจจะได้พบเจอข่าวดีเร็วๆนี้ หมายถึงเขาอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ การพบเจอการเดินทางมาหาอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงสถานะอย่างรวดเร็วเกิดขึ้น อาจจะเจอกันมาก่อนหน้านี้แต่หนึ่งหรือสองเดือนนี้อาจจะเริ่ม commitment คุยกันถึงอนาคต อาจจะขอเป็นคู่รักคุณเลยก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นลักษณะนี้ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วย ถ้าใครยังไม่ได้เจอบอกแล้วว่าเจอจากการเดินทางและโซเชียลมีเดียแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ฝากไว้นิดนึงถ้าเป็นโซเชียลมีเดียขอให้เช็คให้มั่นใจว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ก็สามารถไปต่อได้นะคะ รักครั้งนี้มองดูโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นรักแบบที่ไม่ทันตั้งตัว แต่มันก็เป็นรักที่สดใสนะ มันก็เป็นรักในแบบที่คุณก็ถ้าเป็นไปได้นะมองข้ามความต่าง แล้วก็ลองเปิดใจดูอะ มองดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนรักแล้วก็พร้อมที่ที่จะเป็นคู่ชีวิตที่ดีสำหรับคุณเลยทีเดียว เอาล่ะเดี๋ยวเรามาส่อง Future Love กันหน่อย อนาคตความรักระหว่างคุณกับเขานะจะเป็นยังไงกันบ้าง อนาคตความรักระหว่างคุณกับเขาถ้าสามารถสานต่อความสัมพันธ์กันไปได้เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมอย่างที่ผู้อ่านบอกมันจะมองเห็นอนาคตมองเห็นวันข้างหน้าร่วมกันอาจจะมีการสร้างครอบครัวกันเกิดขึ้นคนคนนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันกับคุณนะเป็นรักครั้งใหม่ก็จริงแต่ว่า ไม่มีความคือแม้ว่าจะมีความต่างในเรื่องเชื้อชาติศาสนาแต่นิสัยใจคอเขามีอะไรบางอย่างที่ตรงกันหรือว่าอาจจะเคยผ่านประสบพบเจอประสบการณ์ที่คล้ายๆกันกับคุณ Gratitude List ในช่วงเวลานี้ถ้าคุณยังไม่ได้เจอถ้าอยากให้เจอเร็วขึ้น Energy ขึ้นมาคู่กันเลย attracting ค่ะนะคะ not catching ไม่ต้องวิ่งไล่ตามความรักเดี๋ยวความรักจะเข้ามาทักทายเองอย่าไม่ทันได้ตั้งตัวหน้าที่ของคุณคือทำ list ขอบคุณในแต่ละวันขอบคุณสิ่งดีๆที่คุณได้รับขอบคุณความรักดีๆที่คุณกำลังจะได้รับหรือที่เคยได้รับหรือที่กำลังได้รับในปัจจุบันนี้เพื่อที่คุณทั้งคู่จะได้เจอเจอกันเร็วขึ้นในอนาคตวันข้างหน้านะคะคุณจะยิ่งรู้สึกขอบคุณมากที่คุณได้เจอคนคนนี้ที่เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณเข้าใจคำว่าเออรักแท้คู่รักที่ดีน่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เองอนาคตข้างหน้าความรักครั้งนี้มีความมั่นคงค่ะแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นไปทิศทางที่ positive ในเชิงบวกด้วยนะคะ all positive change ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ successful คือรักครั้งนี้มันเป็นรักที่ประสบความสำเร็จอย่าลืมนับสิ่งดีๆที่คุณนะคะเคยได้รับในแต่ละวันเพื่อที่คุณจะได้พบเจอกันได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง Romance Angel อยากจะบอกอะไรคุณ Make the effort ทำความฝันของคุณทั้งคู่ให้เป็นจริงได้เลยถ้าคุณได้เจอกันนี้ Energy ออกมาบอกว่าบางท่านอาจจะมีการวางแผนเรื่องการสร้างครอบครัวด้วยนะการมีบุตรนะคะสำหรับบางท่านบางท่านถ้าเกิดว่าได้พบเจอกันแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยถึงเรื่องนี้มีเกณฑ์การได้ออกเดทสวีทหวานได้เรียนรู้ดูใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ถามว่าว่าเมื่อไหร่นับจากนี้ประมาณ น่าจะเร็วอยู่พอสมควรสามเดือนบวกลบแต่น่าจะเร็วกว่านั้นนะแต่พัฒนาความสัมพันธ์อาจจะนับจากนี้นะคะไปอีกแปดเดือนข้างหน้าก็เป็นไปได้ เอาล่ะ Archangel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ ในเรื่องของ Time Frame และอนาคต A year from now Within the next few months There's something better นับจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและเป็นการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีๆในชีวิตที่กำลังจะเข้ามา อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าผู้อ่านมองดูว่าบางท่านมีเกณฑ์จะได้พบเจอ ถ้าใครยังไม่ได้เจอนะคะ ถ้าได้เจอแล้วอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามีเกณฑ์กันได้เดินทางเจอเจอกันสำหรับบางท่านที่เป็น long distance ถ้าอยู่ในประเทศเดียวกันคงจะได้พบปะเจอเจอกันบ่อยขึ้น ในอีกไม่กี่เดือนก็อาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยถึงอนาคตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นับจากนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้าบางท่านก็มีเกณฑ์มีข่าวดี มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ว่าด้วยเรื่องของการสร้างครอบครัว commitment การแต่งงานการมั่นหมาย บางท่าน บางท่านก็อาจจะมีตรงนี้ไม่ใช่สำหรับทุกท่านอาจจะเป็นบางท่าน ข้อความจาก True Love Twin Flame และ Soulmate มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกัน Now and forever นับจากนี้และตลอดไว้และตลอดไปค่ะ เขาหวังว่าจะมีคุณไว้ในชีวิต I want to be with you เขาอยากที่จะใช้ชีวิตที่เหลือนี้อยู่กับคุณค่ะ และสั้นๆได้ใจความโรแมนติกสุดๆ I love you เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณไม่แน่นะ เร็วๆนี้อาจจะถูกสารภาพรักก็ได้ใครจะไปรู้ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ขอให้เจอใครคนนั้นของคุณเร็วๆ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ